การเอาตัวรอดในไทย ของขึ้นชื่อที่ไม่เคยถูกโปรโมท เป็นของขึ้นชื่อระดับโลกซะด้วย ก็คืออุบัติเหตุ รถชนตายนะครับ ของขึ้นชื่อมาก แต่ก็แปลกที่อ่า คือคือเราเองก็ไม่ไม่ถึงแม้ว่าจะ หรือว่าจะชาชินกับข่าวอุบัติเหตุไปซะแล้ว ก็เลยได้ยินกันมาแต่ไหนแต่ไร แล้ว กี่ปีกี่ปีผ่านไปก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ก็รู้สึกชาชิน แล้วก็ตอน คือตัวเองก็เป็น <laughs> อันนี้ก็ยอมรับตอนข้ามก็มักจะไม่ค่อยได้ระวัง อันนี้ก่อนที่โพสต์ใน community YouTube นะครับ ก็มีข่าวนะครับ คนแก่ข้ามถนน แล้วข้ามแบบ เอ่อคือคืออันนี้มาดูแล้วกันว่า ว่าใครผิด หรือคนผิดคือคนที่ไม่อยู่ในข่าว คนแก่ข้ามถนน มอเตอร์ไซค์เบรก แล้วพอมอเตอร์ไซค์เบรก เบรกก็คือไม่ให้ชนคนแก่ คนแก่เหมือนเขาหาว่าตัดหน้ารถอะไรเงี้ย มอเตอร์ไซค์เบรก รถเก๋งขับมาข้างหลัง เบรกตาม ก็เพื่อไม่ให้ชนคนแก่ แต่ทีนี้เรื่องคือ พอรถเก๋งเบรกแล้ว รถเมล์ที่มาข้างหลังรถเก๋งก็ชนท้ายรถเก๋ง แล้ว มอเตอร์ไซค์ที่มาหลังรถเมล์ ก็ชนรถเมล์ คือคือเรียกว่าไม่คือวิ่งมาเร็วกันหมดเลยอะไรเงี้ย พอเบรกไปปุ๊บ มีคันหน้าเบรกปุ๊บ คันหลังก็ เบรกไม่ทัน ก็ชนมอเอ่อรถเมล์ชนรถเก๋งข้างหน้าแล้ว แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังรถเมล์ก็ชนรถเมล์และเรื่องของเรื่องคือ พอมอเตอร์ไซค์ชนรถเมล์ปุ๊บ มอเตอร์ไซค์ก็ล้ม ล้มแบบว่าไถลหัวของคนขับเนี่ยไปพาดกับอีกเลนหนึ่ง และ พอหัวพาดอีกกับอีกเลนหนึ่ง รถเมล์ของอีกเลนหนึ่งวิ่งมา ครับจินตนาการจะเกิดอะไรขึ้นพอหัวไปพาดกับอีกเลนหนึ่งแล้วรถเมล์มันวิ่งมานะครับ ก็สรุปสั้นๆอีกทีนึงนะครับ คนแก่ข้ามถนน ไม่ระวังรถ แล้วรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้วยความเร็ว ก็เบรก เบรกก็ไม่ชน แต่ว่ารถที่ตามมา ก็ก็เบรกเหมือนกัน ทีนี้ก็เบรกกันหมดใช่ไหมอ่ามอเตอร์ไซค์คันแรกรอดไปอ๋ออาจจะโดนรถเก๋งเสยท้ายไปนิดนึง แต่ก็ไม่สนใจก็รอดไป คนแก่รอดเอ่อแต่ว่ารถเมล์มาข้างหลังรถเก๋งชนท้ายรถเก๋ง แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่วิ่งมาหลังรถเมล์ชนรถเมล์จนไถลหัวไปพาดกับอีกอีกเลนถนนหนึ่งซึ่งมีรถเมล์อีกคันหนึ่งวิ่งสวนมาครับหัวหัวยื่นไปแล้วรถเมล์วิ่งสวนมาครับ ก็ทีนี้คนที่ฟังอยู่ ก็จะเริ่มคิดแล้วว่า คนข้ามถนนผิดใช่ไหม ที่ไม่ระวังรถแล้วก็เดินตัดหน้ารถ แต่คืออันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ส่วนตัวมองว่ามองว่า เป็นที่ระบบ นะแต่ก่อนที่จะบอกว่าเป็นที่ระบบยังไงก็คือ คือตามหลักการแล้วเนี่ย คน สิ่งที่เล็กกว่าเนี่ย ควรจะต้องถูกเสมอหมายความว่าถ้าเรียงตามลำดับนะเรียงตามลำดับนะอย่างสมมุติว่าเด็กเนี่ยวิ่งมาชนเรา เราก็จะมองว่าเด็กผิดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยแหละจะต้องผิดถ้ายึดยึดตามหลักการ อ่าหรือว่าถ้า เราเดินถนนอยู่จักรยานมาชนเรา จักรยานจะต้องผิด คือใหญ่กว่าจะต้องผิดเสมอ ถ้าจักรยาน ใครขี่ไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์มาชนมอเตอร์ไซค์ต้องผิด ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมีรถเก๋งมาชนรถเก๋งต้องผิดขี่รถเก๋งแล้วมีรถบรรทุกมาชนรถบรรทุกต้องผิด ครับอันนี้คือคือตอนที่ออฟไปเมื่อก่อนออฟได้ไปเที่ยวที่จีนเนี่ยเขาจะพูดแบบนี้เสมอซึ่งอันนี้ออฟถือว่าเห็นด้วย <laughs> เห็นด้วยเพราะว่าเรามักจะโทษคนตลอดนะ มักจะโทษมักจะหาอะไรมาโทษตลอดอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบนี้ ถามว่าประเทศนี้เนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีข่าวข่าวไอ้อุบัติเหตุตลอดเนี่ย คือ มันเหมือนกับว่าถนนเนี่ยมันเป็นของรถยนต์ไงมันไม่ใช่ของคนข้ามแล้วคนข้ามนี่ยังไงอ๋อก็นี่ไม่เขาทำไมเขาไม่ข้ามทางม้าลายหรือข้ามสะพานลอยล่ะถ้าดูในข่าวเนี่ยโอ้มันอยู่ ถามว่าถ้าเป็นคนแก่ แล้วแล้วขึ้นสะพานลอยอ่ะ อ่าแล้วมันก็ลำบากใช่ไหม หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะเดินข้ามถนนแล้วเราก็เลยไปโทษเขา หรือแม้กระทั่งนะครับ ข้ามตรงทางม้าลายนั่นแหละก็โดน รถถนนมันเป็นของรถยนต์ไงเออจะไปก็ไม่อยากจะโทษรถยนต์อย่างเดียวหรอกเพราะว่าระบบมันเป็นอย่างนี้ก็เลยบอกว่าโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยคือเราโทษเราโทษผิดคนไปโทษ คนแก่แต่จริงๆแล้วคือระบบเพราะว่ารถยนต์เองเนี่ยเขาก็อ่าเขาจะชะลอก็ไม่ได้นะเพราะว่าชะลอปุ๊บเนี่ยคันคันหลังเสยทันทีถูกไหมเออคันหลังเสยทันทีเลย แล้วจะหยุดได้ไงเนี่ยขนาดรถเก๋ง จะรีบเบรกเพื่อให้ไม่ให้ชนคนแก่ไอ้ข้างหลังยังมาชนเฉยเลยแล้วมอไซค์เองที่ที่สุดท้ายก็นะครับก็ ก็ก็ต้องจบชีวิตกันไปเนี่ยก็ต้องมาเสยรถเมล์อีกรอบนึงเนี่ยแสดงว่ามันเหมือนมันหยุดกันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ที่อ๊อฟเคยไปต่างประเทศนะครับเชื่อไหมว่า เรานี่อย่าถ้าเรายังไม่ได้จะรีบข้ามนะเราอย่าไปยืนริมถนนเด็ดขาดนะเขาจะหยุดให้เราทันที อันเนี้ยขนาดเรายังไม่ได้จะข้ามเลยนะแต่ว่าในประเทศของเราเนี่ยของขึ้นชื่อเลยคือขนาดบางทีขนาดข้ามทางม้าลายก็ยังโดนเลยนะ คือจะวางใจได้ก็คือคือรถมันหยุดอยู่ตรงหน้าเราแล้วอะคือรถมันมาจอดติด ติดไฟแดงตรงทางม้าลายแล้วอะอันนั้นโอเคแต่ถ้าเกิดว่ารถวิ่งไปวิ่งมาแล้วเราข้ามทางม้าลายเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องรอให้รถมันแบบอยู่ไกลๆมากๆก่อนเราถึงจะวางใจอย่างเงี้ย แล้วสะพานลอยนี่นะครับคือ ต่างประเทศเขามีไหม มีบ้างนะแต่น้อยมากนะแต่สะพานลอยไทยนี่เต็มไปหมดเลยนะเป็นเพราะอะไรอ่ะเออถนนมันมันออกแบบมาคือยังไงให้รถวิ่งไงใช่ไหมแม้กระทั่งในเมืองนะต่างจังหวัดนะถนนยังใหญ่ แล้วก็ให้เขาก็ต้องให้ข้ามสะพานลอยอ่ะเออทำไมเป็นงั้นล่ะถนนเป็นของรถยนต์อย่างเดียวอ่ะแล้วก็คนนี่คือต้องมาคอยเดินหลบรถหรือว่าต้องขึ้นสะพานลอย สูงๆเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เป็นนี้ที่มาของหัวข้อนี้นะครับ <laughs> เกินไปเกินก่อนหน้านี้ไปเยอะมันมี โพสต์หนึ่งว่าของต่างประเทศว่า Survival Guide on Crossing Roads in Thailand วิธีการเอาตัวรอด ในการข้ามถนนในประเทศไทย <laughs> ในนั้นตั้งโดยชาวต่างชาติเลย โอ้ ปี สองพันสิบเจ็ด อินเชียงใหม่ด้วยอ่ะ เชียงใหม่นี่แหละตัวการ ส่วนหนึ่งไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้แต่แค่ว่าเออคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก แต่ว่ามีคนแก้แก้ตัวให้ว่าเขาขี่กันช้าเขาก็เลยไม่ค่อยมีอุบัติเหตุจริงหรือ คือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องปลูกฝังกับคนขับทุกคนไม่ว่าจะขับอะไรก็แต่ก็ตามแม้กระทั่งขี่จักรยานก็ตามก็คือจะต้องคอยมองคนข้ามก็อย่างที่บอกอะถ้าเราถือหลักการว่าตัวเล็กกว่าถูกเสมอหรืออะไรเงี้ยเราก็จะระวังให้ไงแต่เกิดเราบอกว่า ฉันคือ เหมือนขี่รถอยู่ฉันมีอำนาจเพราะฉันขับสิ่งที่ใหญ่ฉะนั้นพวกตัวเล็กๆต้องระวังฉันเนี่ยอ่าอย่างนี้ก็จบนะก็ก็ชนกันตายกันเป็นเบื่อทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยนี่เขาบอกว่ามาดูเคสที่นี่ คือดูในนี้เขาไม่ได้โทษคนข้ามถนนแต่เขาพูดถึงในมุมว่าในเมื่อระบบมันเป็นอย่างนี้ในเมื่อถนนนี้สร้างมาเพื่อรถยนต์ไม่ได้สร้างมาเพื่อคนข้าม แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะพยายามไม่ข้ามด้วยพยายามจะขี่จะขับจะจับพวงมาลัยจับลูกบิดอย่างเดียว เพื่อเพราะว่ากลัวเรื่องพวกนี้ก็ฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็คงต้อง survival กัน ก็คือชาวต่างชาติที่มาเที่ยวไทยเนี่ยก็มักจะทำตัวกลมกลืนไปกับคนท้องถิ่นด้วยนะครับฉะนั้นมาประเทศตัวเองอาจจะอย่างที่บอกเราตอนเราอยู่ต่างประเทศนะโอ้โหแค่ยังไม่ทันจะข้ามเลยเขาหยุดให้แล้วแต่พอมาประเทศเราเขาก็ทำตัวกลมกลืนไปด้วยฉะนั้นเขาก็ข้ามที่ไหนก็ได้เช่นเดียวกันอย่างยกตัวอย่างมีสองเคส ในนี้เคสแรกคือข้ามที่ไหนก็ได้บนถนนเหมือนว่านึกอยากจะข้ามก็ข้ามเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเลยเนี่ยข้ามถนนตรงจุดไหนก็ได้เหมือนกับที่คนไทยทำเลย โดยคิดว่าเหมือนประเทศตัวเอง เพราะว่ารถยนต์เนี่ยจะต้องจอดให้เขา ก็อย่างที่ยกตัวอย่างอ่ะ อย่างจีนเขามีแนวคิดไง ว่าไอ้ที่เล็กกว่าถูกเสมอ ฉะนั้นถ้ารถยนต์ควรจะต้องหยุดให้เขา เหมือนกับที่ เอ่อ อะไรอ่ะ จักรยานก็ต้องหยุดให้เขา รถยนต์ต้องหยุดให้จักรยาน อย่างนี้รถบรรทุกต้องหยุดให้รถยนต์ประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็นึกว่าเป็นแบบเดียวกัน ก็เลยข้ามที่ไหนก็ได้เหมือนคนไทย แต่ว่านี่คือความคิดที่ผิด เพราะว่าถนนนี่นี่ชาวต่างชาติยังรู้ ถนนสร้างมาสำหรับรถยนต์ ไม่ได้สร้างเพื่อเพื่อคนเดินเท้า คิดคิดดูแล้วเหมือนเป็นการปลูกฝังทางอ้อมอยู่เหมือนกันนะ ให้เห็นว่าใครใหญ่ คือมันทุกระดับเลยอ่ะ ฉะนั้นคนเล็กกว่าต้องเกรงใจคนใหญ่กว่า ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ ใครที่ขับรถอยู่ จะต้องเกรงใจคนที่ตัวอันที่เล็กกว่า ก็ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนเดินนั่นแหละ ก็เหตุผลก็คือเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ให้เกิดความสูญเสียโดยไม่จำเป็น แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ทำถูก อุตส่าห์ทำถูกต้องแล้วนะ ข้ามถนนบนทางข้าม คือตามกฎหมายแล้วเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แล้วรถก็ควรจะหยุดให้ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าไม่ได้บังเอิญมันติดไฟแดงอยู่ เขาก็อาจจะไม่ได้หยุดให้ และอาจจะเสี่ยง ฉะนั้นเขาบอกว่าคนเดินข้ามถนนควรจะหยุดจนแล้วก็จนกว่าระยะห่างระหว่างรถที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะห่างมากๆ แล้วก็รีบข้ามถนนอย่างรวดเร็ว <laughs> ครับ มาประเทศนี้ยังไงก็ต้องวิ่งข้ามมานะ <laughs> ไม่ไม่ไม่มีเคยมีความไว้วางใจ คือคำพูดตรงนี้เขาเหมือนเขากำลังกำลังประชดคนที่ข้ามถนนแต่ความจริงไม่ใช่ ต้องมาดูประโยคสุดท้าย อันนี้นี่คือเขาบอกอ่ะอันนี้ก่อนก็จินตนาการว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในรถ แล้วก็อยู่ดีๆมีใครมากระทันหันที่จะเดินผ่านผ่านตัดหน้าหรืออะไรเงี้ย เออเขาก็ต้องเบรกกระทันหันใช่ไหมฉันได้เห็นนักท่องเที่ยวทั้งยุโรเปียนด้วยทั้งไชนีสด้วยเนี่ย คิดว่า เออเขาพวกเขาสามารถข้ามถนนได้อย่างหอมหวานในประเทศนี้ แต่ให้จำเอาไว้ว่าไทยแลนด์ยังคงเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับ กำลังพัฒนามาหลายสิบปี ไม่ไปต่อ ไม่ใช่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างยุโรปหรืออเมริกาที่ทุกทุกคนจะต้องทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เอ่อ พวกผู้ขับขี่ในประเทศกำลังพัฒนาไม่ใช่แค่ประเทศไทย จะไม่หยุดให้คนข้ามถนนอย่างคุณ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำของเขานะครับ ในการเอาตัวรอดในประเทศไทย เอ่อ หรือหรือประเทศอื่นที่ที่คล้ายๆกัน ก็คือให้รอจนกว่าระยะห่างระหว่างรถยนต์และตัวเราให้อยู่ห่างกันมากๆ ถึงจะวางใจ แล้วก็เดินข้ามถนนอย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่านึกว่าที่นี่เหมือนยุโรปหรืออเมริกา คุณควรเป็นห่วงชีวิตของคุณ และไม่ควรคิดว่าผู้คน คนอื่นๆทุกคน จะต้อง เป็นห่วงคุณมากกว่าเป็นห่วงตัวเขาเอง ยิ่งยุคสมัยนี้นะครับ Delivery เฟื่องฟู ฉะนั้นมอไซค์เยอะ แล้วเขาต้องรีบทำเวลาของเขา ก็เลย <laughs> นี่แหละ ทุกคนรีบหมดเลย ทุกคนรีบหมดเลย ฉะนั้นไม่เคยมีใครได้ทันคิดหรอกว่าจะต้องมาระวังคนข้ามถนน แล้วก็คนข้ามถนนเองก็อาจจะมีน้อยด้วย เพราะว่าทุกคนที่จับพวงมาลัยหรือจับลูกบิดมอเตอร์ไซค์กันหมด ก็เลยเป็นอะไรที่แก้ไม่เคยได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครขับรถอยู่แล้วมีวิธีการยังไงให้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ หรือว่าใครที่ข้ามถนนแล้วเออมี เป็นยังไงเทคนิคยังไง หรือว่าระแวงอะไรกันบ้างก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ